สวัสดีค่ะ วันนี้อ้อยสาวอีสานคนเชียงรายมาแล้วค่ะพี่น้องคะพอดีนี่วันนี้บ่ได้มาทำอาหารนะจ๊ะมื้อนี้จะมาเพาะเมล็ดนี่ได้มาจากเมืองไทยที่พี่เพิ่นหิ้วมาจากเมืองไทยนะคะ นี่ จะมาเพาะมาในผักเดี๋ยวปลูกผักนะคะนะปลูกผักไว้กินเองเพราะว่าผักอยู่นี่มันบ่ค่อยมีผักไทยเนาะค่ะเนาะก็จะเป็นผักชีใบเลื่อยที่ได้มาอ่า ยังเกาะแมงลักนะคะเนาะแมงลักหรือผักอีตู แล้วก็ก็จะเป็นมะเขือบ่มีขายนะคะในห้างบ่มีขายมะเขือเปราะนะคะเนาะจะลองเพาะเบิ่งเพาะไว้กินนะคะ อันนี้ก็จะเป็นโหระเอ้ยอันนี้เป็นโหระพา แล้วก็จะเป็นกะเพรานะคะ แล้วก็มีโหระพาใบเล็กโหระพาใบใหญ่ นี่น้องอ้อยจะเพาะอยู่ประมาณสามอย่างสี่อย่างนี่เนาะคะเนาะแล้วก็จะมีเมล็ดอ่ายังเกาะมะกรูดเนาะมะกรูดนะคะ แล้วก็ก่อนก่อนสิเอาลงเพาะนะคะ ไอ้เม็ดมะกรูดเนี่ย สงสัยอันนี้พี่เขาสั่งออนไลน์มาคือกันเนาะค่ะน้องอ้อยก็บ่รู้แต่ว่าแกห่อห่อมาแบบนี้ แกะออก อ่าเม็ดผักเม็ดมะกรูดเนี่ยน้องอ้อยก็จะแช่น้ำไว้หนึ่งคืนก่อนนะคะเนาะนี่ใส่กระปุกไว้แช่จักหน่อยจักบ่ถึงครึ่งนะคะเนาะเพาะไว้แต่ที่จริงอ่ะต้นน้อยมันก็มีอยู่แต่ก็ลองเพาะเบิ่งลองลองเบิ่งฝีมือเจ้าของมันจะเพาะได้บ่นะเนาะค่ะอันนี้ก็แช่น้ำไว้หนึ่งคืนเบิ่งว่ามันจะเกิดน่าจะเกิดค่ะบ่น่าจะยากนี่นะคะเนาะแช่ไว้หนึ่งคืนเอาปิดฝาไว้เอาไว้ข้างนอกนี่แหละค่ะ แล้วก็อ่านี่เม็ดแมงลัก แมงลักหรือผักอีตูนี่นะคะเนาะกำลังเลิกงานค่ะมื้อนี้น้องอ้อยกำลังเลิกงานเฮ้ยทำไมมันเหนียวจังเขาบ่ให้แกะออกบ่เขาให้แกะจั่งซี้บ่อันนี้จะเป็นของยี่ห้ออะไรหอมไทยนะคะเนาะเม็ดแมงลักได้เยอะอยู่เนาะจ้ะเนาะน้องอ้อยก็จะใส่อ่าในนี้ไว้ละกันนี่ก็จะใส่เห็นบ่จ้ะชึบนี่ก็จะเอาทิชชู่รองทิชชู่ไปก่อนเพาะไว้เขียนไว้นะคะเนาะแมงลัก แมงลัก อันนี้ แล้วก็อันนี้ก็จะเป็น เอาเป็น ผักชีฝรั่ง หอมเปรย์ จะลองปลูกผักไปกินเองนะจ๊ะเนาะ อืม พรมน้ำจักหน้อย ฉีด ของใหม่ อ่า เม็ดมันจะได้บ่เลื่อน เมล็ดแมงลัก ใส่ไป นี่นะคะ ใส่ในนี้ อืม อืม ทับไว้ แมงลัก เก็บไว้ แล้วก็ อันนี้ปิดไป หนึ่งแผ่น ก็ลองเฮ็ดเบิ่งนะจ๊ะเนาะ แล้วก็ อันนี้ก็จะเป็นผักชีใบเลื่อย อืม ถ้า เอฟ ซี ท่านใดมีคำแนะนำ ถ้า เอฟ ซี ท่านไหนมีคำแนะนำมีประสบการณ์ก็แนะนำน้องอ้อยมาได้เด้อค่ะเนาะ น้องอ้อยก็บ่ค่อย บ่ค่อยเก่งปานใดเรื่องพืชผักสวนครัว ฉีดไปเรื่อย เสร็จแล้วก็ฉีด ก็ฉีดไป อืม ประมาณนี้ ปิดฝาไว้ค่ะ ก็เก็บไว้ ง่ายๆค่ะ ง่ายๆ อันที่สอง อืม อันที่สอง โหระพา โหระพา แล้วก็ กะเพรา กระเพรา อืม โหระพา อันนี้กะเพราก่อน อืม นะคะ กะเพราคือหน่อยแท้ Oh my นี่กะเพรา เม็ดน้อยๆเป็นตาบ่เกิดให้เนาะ <laughs> นี่ก็กะเพรา แล้วก็ โหระพา อืม บางครั้งซื้อมามันกินบ่ทันเนาะค่ะ ถ้าอยู่กับต้นมันก็ เราก็เก็บกินได้ทีละนิดได้เนาะจ้ะเนาะ แต่ว่าบางครั้งเราซื้อมามัดหนึ่งแพง ประมาณมัด มัดน้อยๆก็ตกอยู่ประมาณสองสามร้อยพู้นเนาะค่ะเนาะ น้องอ้อยก็ เออ บ่อยากเสียเงินแบบนั้น ก็อันนี้นะคะ มันแพงเกินไป แล้วก็ใช้ไม่เยอะด้วย อันนี้เป็นโหระพา อืม เพาะไป ตอนนี้ที่ปาปัวนิวกินีก็อยู่ที่ประมาณ เวลาอยู่ที่ห้าโมงครึ่งนะคะ แล้วก็ปิดไว้ เดี๋ยวค่อยมารอเบิ่งว่ากี่วันมันจะแตกรากเนาะคะเนาะ จะออกราก อื้อ ง่ายๆค่ะ ง่ายๆ เพาะแบบนี้ไว้ก่อน เดี๋ยวเราค่อยเอาไปลงถุงดำ ให้มันเป็นต้นก่อน เราค่อยไปลงหลุมน้อยๆ อืม แล้วปิดฝา เก็บไว้ เสร็จแล้วอันนี้ อันนี้น้องอ้อยจะใส่เป็น มะเขือเปราะ ใส่หลายจักหน่อย เพาะให้เอื้อยเขาไปปลูกอยู่บ้านนำ มะเขือเปราะ ชึบ อืม ที่แรก ที่แรกน้องอ้อยว่าจะปลูกแบบมันมีรังโฟมขายน้องอ้อยคิดว่าอยากจะปลูกในอั่นเป็นผักไฮโดรโปนิกเนาะค่ะเนาะปลูกในน้ำนะจ๊ะแต่เผอิญว่ามันปุ๋ยน้ำอยู่นี่บ่มีเนาะจ้ะพี่น้องคะบ่รู้จะหาใดคือกันยังบ่มีความสามารถไปหาได้อยู่ <laughs> ถ้า เอฟ ซี ที่อ่ารู้ว่าหาซื้อได้ได้หรือว่ามีคำแนะนำก็แนะนำน้องอ้อยมานำแหน่เด้อจ้าเด้อนี่เราหาวัตถุดิบได้วัตถุดิบได้อ่าหยังเกาะเท่าที่เราหาได้เนาะจ้ะนี่ฉีดไปคนจักหน่อยคนจักหน่อยให้มันชุ่มๆอ่าเสร็จแล้วง่ายๆแค่นี้เองอ่าแค่นี้ก็ได้หาอย่างแล้วเนาะจ้ะเนาะนี่มาเบิ่งรอบก่อนที่น้องอ้อยอั่นพา เอฟ ซี ปลูกต้นไม้ลงกระถางอืมน้องอ้อยก็บ่ค่อยมีเวลาเนาะค่ะทำงานเนาะจ้ะอันนี้เปลือกไข่ให้ฝากให้พี่เพิ่นเก็บไว้นี่ต้นในผักชีมันย้ายบ่อยมันแล้งมันก็เลยบ่ค่อยงามแต่มันก็แตกยอดอยู่อันนี้น้องอ้อยลงดินไปแล้วอันนี้พี่เพิ่นย้ายมาใส่ดินอันนี้ก็ย้ายมาใส่ดินนะคะนี่เก็บไว้ถ้าเป็นปุ๋ยอันนี้ก็เป็นต้นแมงลักนี่อันนี้ก็เป็นต้นที่ย้ายมางามบ่ค่ะจากจากรอบก่อนนี่เป็นดอกแหละต้องเด็ดแล้วเนาะค่ะเนาะอันนี้ต้องเริ่มเด็ดละดอกมันออกละแต่ว่าอันนี้น้องอ้อยก็ใส่ซื้อดินมาเนาะจ้ะนี่เราก็ย้ายมานี่อืมมันก็พอได้กินอยู่เนาะค่ะเนาะพี่น้องค่ะอันนี้ก็ต้นหนึ่งเดี๋ยวน้องอ้อยจะย้ายใส่ในกระถางจะได้ใส่ในกระถางดูอันนี้ก็เพาะจากเมล็ดนะคะนี่อุ้ยหอมอืมคืออยากกินกะเพราหมูบ้างเนี่ยงามงามพี่น้องค่ะนี่แค่ลงดินย้ายดินเพราะว่าเมื่อก่อนน่ะน้องอ้อยย้ายใส่นี่เอาไปตั้งไว้หั่นพี่เพิ่นเอาไปตั้งไว้หั่นแต่แดดมันจ้าแดดมันตลอดทั้งวันมันก็เลยแรงบ่งามนะคะเนาะก็ย้ายมาใส่ในกระถางนี้เอาเบียดกันไว้นี่ละค่ะกระถางไม่ค่อยมีนี่อืมแค่นี้ก็ดีใจแล้วค่ะเห็นต้นผักของเฮาเนาะจ้ะเนาะได้มาสี่อย่างเดี๋ยวก็จะเก็บไว้ในในที่ร่มก่อนเอาไว้เอาไว้ข้างหลังนี้นะคะเนาะเอาไว้ใต้ใต้สันรองเท้านี่เดี๋ยวน้องอ้อยจะพามาเบิ่งอันหนึ่งอันเนาะ <laughs> น้องอ้อยเฮ็ดได้ประมาณเดือนหนึ่งแล้วนะจ๊ะเนาะนี่นี่ค่ะเปิดผ้าอบของนี่หนึ่งเดือนแล้วค่ะเดี๋ยวก่อน นี่ เดี๋ยวจะแกะให้ เอฟ ซี ได้เบิ่งกันว่ามันคืออะไร นี่แกะดูก่อนแทนแทนแทน นี่ น้องอ้อยเฮ็ดปลาร้าจ้ะพี่น้องคะปลาร้าปลาแดงปลาทะเลเนาะจ้ะ กำลังได้เดือนกว่าๆอันนี้เป็นข้าวคั่วขอดข้างล่าง อืม สี เดือนกว่านี่เปิดได้บ่คะพี่น้องคะลองเปิดเบิ่งเนาะอยากลุ้นคือกัน อืม หอมอยู่เด้อจ้ะ หอมอยู่ นี่ ปลาร้าปลาร้าพี่น้อง อืมหอมอยู่เด้ ถ้าหนึ่งเดือนนี่เฮาเฮ็ดเป็นเฮาเอาไปกินเฮ็ดหยังกินได้นะคะพี่น้องคะ เนี่ย ประมาณประมาณโลกว่าๆเนาะจ้ะ เก็บไว้ก่อน เดี๋ยวก็ได้กินละค่ะ ชึบ นะ เนี่ยค่ะมีเวลาก็ค่อยเฮ็ดไปน้องอ้อยก็มักทำมักเฮ็ดอันนั้นอันนี้อยู่เนาะจ้ะเนาะแต่ว่าบางครั้งเฮ็ดแบบฟ้าวๆรีบเร่งก็บ่มีเวลาถ่ายให้เบิ่งเนาะจ้ะเนาะบางครั้งก็ คน คนหลายเนาะค่ะบ่สะดวกในการถ่ายบางครั้งน้องอ้อยทำกับข้าวบางครั้งพี่เขาก็รอรอห้องครัวที่จะทำต่อๆกันเนาะค่ะมันก็เวลากระชั้นชิดเนาะเราสิมาตั้งกล้องถ่ายกล้องเดี๋ยว คนหนึ่งฟ้าวคนหนึ่งมานั่งถ่ายกล้องนี่มันก็อยู่กันหลายคนนะคะก็ต้องเกรงใจพี่เขาเนาะค่ะเนาะก็เลยบ่ค่อยได้ถ่ายให้ เอฟ ซี ได้เบิ่งกันเนาะจ้ะแต่ถ้าว่ามีเวลาน้องอ้อยก็จะมาถ่ายให้ เอฟ ซี ได้เบิ่งกันเนาะค่ะว่าแต่ละวันนี้น้องอ้อยเฮ็ดอิหยังแหน่ทำเมนูอิหยังกับข้าวอิหยังเนาะจ้ะเนาะอ่ะวันนี้ก็ว่างๆเลิกงานแป๊บเดียวเดี๋ยวก็จะมืดละอันนี้น้องอ้อยก็ มา อิหยังก็ นี่ มาเพาะเมล็ดผัก ไว้กินเองเนาะจ้ะ นี่คอยทำไปเล็กๆน้อยๆเวลาว่างยามว่างเฮาเนาะจ้ะเนาะ อืม มาทักทาย เอฟ ซี ค่ะ